ติดไว้ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์เพราะว่า
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะเป็นไปได้เสมอ เรากลัวว่าหนังสือฉบับที่เราส่งขึ้นไปอ่ะท่านจะไม่ได้เซ็นไม่ได้อ่านเพราะฉะนั้นเล่มนี้เป็นการยืนยันกับสื่อมวลชนว่าเราได้มาติดตรงนี้จริงๆ
ครับ ครับ
เผื่อท่านจะไม่มีเวลาเซ็นข้างบนเวลาท่านลงมาท่านจะได้เซ็นข้างล่างนะครับ
ครับอ่าแปะราคาไว้นะครับบางนี้ บางนี้หันหน้ามาทางนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบางนี้บางนี้ขยับขยับถอยหลังนิดนึงครับขยับถอยหลังนิด อ่าแล้วบางนี้หันหน้ามาทางนี้ อ่าถ้าถ้าลงไปทางซ้ายหน่อยให้ให้ถ่ายรูปบางนี้หน่อย อ่า นะครับ เผื่อฉบับนั้นไม่ถึงนะ นะครับ แปะค้างไว้บางนี้เอาเอามือแปะไว้ค้างอ่าค้างไว้อย่างนั้น
นี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็น อินเสิร์ตอยู่ใช่ไหม
พี่น้องจะนะเดินทางมา หนึ่งพัน กิโล ถ้าท่านจะเดินลงมาสักประมาณร้อยเก้าไม่ได้นะครับอย่าแล้วอย่ามาบอกว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนนะครับกระทรวงนี้ เรามาพันกิโลเราถูกไปแล้วคนละสามคดี นะครับจะเดินลงมาจากห้องแอร์มาพบเราหน่อยไม่ได้ได้ไงครับ มันยากมากนักเรื่องไงมาพบประชาชนที่ทุกทนเนี่ย พี่น้องสื่อมวลชนดูว่าข้อเรียกร้องของแต่ละคนมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน นะครับมันแย่ขนาดหนักเลยเหรอเช่นอวกาศที่ดีให้พี่น้องได้หายใจเนี่ย ต้องการอนาคตที่สดใสเนี่ย นะครับต้องการปกป้องทรัพยากรปกป้องถิ่นฐานบ้านเกิด นะครับ แล้วก็ไม่ให้นายทุนไปรุกรานชาวบ้านเนี่ย นะครับ ให้พี่น้องได้เข้าถึงทรัพยากรกุ้งหอยปูปลาที่ดินในการปลูกผักปลูกผลไม้ทำมาหากิน นะครับ ผิดเหรอครับที่พี่น้องต้องการปกป้องจะนะ ผิดเหรอ แล้วพี่น้องสื่อมวลชนคิดดูนะเอาฟองคอฝอมาเกือบสองร้อยคนมาจับคน ที่อายุรวมกันเกือบ สามพัน ปี มันทำได้ยังไง นะครับมันทำได้ยังไง นะครับ แค่ส่งคนมาพูดคนเดียวพี่น้องจะนะเขาก็ร่วมมืออยู่แล้วบอกความคืบหน้าเราหน่อยได้ไหมครับว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาพบเราไหม
มันก็เป็นของธรรมดานะคะ
ก็ ยังไม่มี
กับรัฐบาล
การตอบรับจากชาวบ้านนะครับ
ในชุดนี้นะคะ
ก็มีชาวบ้านที่ชาวบ้านร้องไปก็ยังไม่มีการตอบรับนะครับก็คือ ตัวจริงยังไม่ลงมานะครับ
มาตัวสำรอง
อ่าเพราะว่าคนบ้านผมผมรู้จักดีครับ จำหน้าคาตาได้ดีเลย
ใช่
ครับ เขียนที่กระทรวงมหาดไทย วันที่เก้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่อง ขอลาออกจากการเป็นรัฐมนตรี กราบเรียน นายกรัฐมนตรี ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แต่งตั้งกระผม นายนิพนธ์บุญญามณีให้ดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย กระผม ได้ทำหน้าที่ ด้วยการยึดหลักของตนเอง ตลอดมา และการยึดหลักของตัวเองนั้น ได้ก่อให้เกิดผลกระทบ ตามมามากมาย โดยเฉพาะ กรณีผลักดันนิคมอุตสาหกรรมจะนะ กระผม ในฐานะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งกำกับกรมที่ดิน ได้ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยปรากฏหลักฐานชัดเจนว่ามีคนในครัวญาติ มีคนในครัวและญาติของกระผมเข้าไปเกี่ยวข้องในการจัดหาที่ดินก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรม แม้ว่ากระผมได้ชี้แจงไปแล้วในสภาผู้แทนราษฎรแล้ว แต่ว่า สังคมเหมือนไม่เชื่อคำชี้แจงของกระผม ซึ่งกระผมไม่เข้าใจว่าทำไมสังคม ไม่เชื่อถือ นอกจากนี้ ยังมีประเด็น การผลักดันเปลี่ยนผังเมืองโดยกรมโยธาธิการ เพื่อให้ที่ดิน ที่บริษัท ที พี ไอ พี พี และคนในครอบครัวของกระผม จัดหาเปลี่ยนจากสีเขียวซึ่งเป็นพื้นที่การเกษตร ให้เป็นสีม่วงเพื่อให้เกิดการสร้างนิคมอุตสาหกรรม รับรองการสร้างกำไรของบริษัท ซึ่งกระผมเห็นว่าสังคมได้รู้ทันแล้วว่า เกิดการรวมหัวกันของอำนาจรัฐ เพื่อให้บริษัทเอกชนเพียงสองบริษัท นำที่ดินของประชาชนเกือบ สองหมื่น ไร่ไปทำกำไร เมื่อสังคมรู้ทันแล้วกระผมก็ไม่อาจแบกหน้าทำหน้าที่นี้ต่อไปได้ อีกประการหนึ่งเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการสลายชุมนุมของพี่น้องจะนะหน้าทำเนียบรัฐบาล แม้ว่าข้าพเจ้า จะสนับสนุนนิคมอุตสาหกรรมจะนะและทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดนิคมอุตสาหกรรมจะนะให้ได้ เพื่อให้ที่ดินของพวกพ้องข้าพเจ้าซื้อไว้นั้น ขายต่อ ทำกำไรได้ แต่สังคมก็รู้ทันอีกแล้ว ข้าพเจ้าเห็นว่า พฤติกรรม ของข้าพเจ้า สังคมไม่เชื่อถือแล้ว และ คงมีผลต่อการเลือกตั้ง ในครั้งหน้าของพรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้แน่นอน เพื่อรักษา ตำแหน่งสสของข้าพเจ้า และเพื่อนพ้อง ข้าพเจ้าจึงไม่อาจแบกหน้าเป็นรัฐมนตรีต่อไปได้ ขอแสดงความนับถือครับก็ ยังไม่มีลายเซ็นของท่านนะครับ
อย่างนี้นะครับนี่คือร่างหนังสือที่เครือข่ายจะนะรักถิ่นร่างขึ้นมาแล้วขอให้ส่งต่อไปยังรัฐมนตรีช่วยนิพนธ์ นะครับเพื่อให้ลงนามเป็นการลาออกนะครับเดี๋ยวจะมอบให้ท่านไป และเดี๋ยวอย่างนี้ครับเผื่อว่าไม่มีปากกา ให้ปากกาไปด้วย โปรดใช้ปากกาจากจะนะอ่าถือถือถืออย่างนี้ครับถือเดี๋ยวถืออย่างนี้ครับปากกาด้วย ปากกาเล่มนี้มาจากจะนะฝากบอกด้วย
พี่ด้วงถามทีว่าคนที่มารับหนังสือลาออกเนี่ยเขามีตำแหน่งอะไรเลย
ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ให้รู้ว่าหนังสือเล่มฉบับนี้นะครับคงอยากจะให้ถึงมือภายในเร็ววันนี้
ถึงนะคะไม่ได้ลงถังยานะคะ
นะครับ นะครับไม่ต้องพูดอะไรกับเราและ อีกอันหนึ่งที่จะฝากให้ รัฐมนตรีช่วยนิพนธ์ นะครับ ก็คือ ท่านทำอะไรไม่เคยเป็นสับปะรดเลย เพราะฉะนั้นก็เลยจะฝากสับปะรดไปให้รัฐมนตรีนิพนธ์ ฝากรัฐมนตรีมหาดไทย ทั้งหมดเอาไปด้วยครับแล้วฝากคำพูดว่าช่วยทำอะไรให้มันเป็นสับปะรดหน่อย ชัดเจนไหมครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอขอบพระคุณที่อย่างน้อยยังให้เกียรติประชาชนที่เดือดร้อนมาขอบพระคุณนะครับในเมื่อวันนี้นะครับ เราก็ได้รับแจ้งว่านะครับ จะส่งตัวแทนลงมารับและจะทำหนังสือนี้ส่งไปต่อไปนะครับก็ถือว่า กิจกรรมของพี่น้องเครือข่ายจะนะรักถิ่นวันนี้ได้บรรลุตามวัตถุประสงค์แล้ว นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องสื่อมวลชน นะครับ ทุกท่านนะครับแล้วหลังจากนี้นะครับขออนุญาตแจ้งต่อว่าเราก็จะกลับไปยังที่เดิมนะครับแล้วก็หกโมงครึ่งวันนี้นะครับหกโมงเย็นวันนี้ ขอเชิญพี่น้องสื่อมวลชนทุกสำนักติดตาม นะครับ เราจะเปิดโปง สามเรื่อง นะครับณที่ ยู เอ็น นะฮะหน้า ยู เอ็น เรื่องที่หนึ่ง เราจะเปิดโปงไอ้ความเชื่อมโยงระหว่างสามปกับหนึ่งน ประยุทธ์ประวิตร ประชัยและนิพนธ์ ว่าทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องและสัมพันธ์กันอย่างไร ถ้าสนใจติดตามกันเย็นนี้อันที่สองกระบวนการยึดครองที่ดินออกเอกสารสิทธิ์ที่รอการตัดสินว่าชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรมหรือไม่ เราจะเปิดเผยข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดในเย็นนี้ นะครับเรื่องที่สาม เราจะมาเห็นกันว่าสอบตซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ผลักดันโครงการนี้ นะครับได้ทำหน้าที่ ที่ละเลยจากที่ควรทำขนาดไหนและละเมิดสิทธิมนุษยชนสิทธิชุมชนอย่างไร หกโมงครึ่งหน้า ยู เอ็น